ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูอ้อยพันธุ์มาดูเป็นอ้อยของ ประเทศอินโดนีเซียนะครับ อันนี้ลำต้นของเขาก็จะเป็นสี น้ำตาล ถ้าแก่มาก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าคั้นออกมา น้ำจะเป็นค่อนข้างสีเขียวนะครับ หวานนะครับ เดี๋ยวถ้าได้อายุเราจะคั้นให้เพื่อนๆชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คือผมปลูกแบบใส่ อย่างในรถแบบนี้นะครับ อย่างในรถแบบนี้ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ของผมคือมัน มันแฉะนะครับ น้ำคือล้างจานล้างอะไรมาตรงนี้มันจะแฉะ ปลูกอะไรไม่ได้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ผมเลยทดลองเอาแบบยางในรถมาใส่แล้วก็ เอาอ้อยมาลงนะครับ ผลก็คือมันเจริญเติบโตดีมากเลยนะครับ เพราะว่า น้ำ น้ำแบบมาทั้งทั้งปีนะครับ เพราะว่าล้างจานล้างซักผ้าอะไรมันจะมาตรงนี้หมด เป็นตรงน้ำทิ้งนะครับ ให้เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ผมทดลองแล้วถือว่าโอเคนะครับผมเอายางในรถมาวาง มันจะเป็นท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ เป็นท่อน้ำทิ้งที่ ข้างบ้านผม ถือว่าเจริญเติบโตดีนะครับ เป็นอ้อยของอินโด พันธุ์มาดู ถ้าเพื่อนๆสนใจพันธุ์ก็ ทักมาได้นะครับ พันธุ์มาดูนะครับ ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ